เอาละแหมมีกระโดดตีลังกาแปลงร่างด้วยอ่ะ เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่กับพวกเราพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
พี่เอกอ่านไม่ออก มันเป็นภาษาเกาหลี
โอ้ อุตส่าห์แต่งคอสเพลย์เข้ามาเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะ โดยที่พวกเราไม่รู้ว่าเกมมันคือตัวอะไรอ่ะ เกมมันเล่นยังไงอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกเห็นเขียนว่า roleplay ก็คงจะแบบเหมือนกับใช้ชีวิตกันจำลองการใช้ชีวิตในเมืองหลวงของเกาหลีนั่นแหละนะ
อ๋อ เป็นแบบนั้นน่ะเหรอ
ใช่ ตอนนี้เราเป็นคนไทยที่บุกเข้ามาในเกาหลี
เออ
นี่เขาคงงงอะเนาะไอ้พวกนี้มายืนทำอะไรกันวะ ดูดีเขามีชื่อเกาหลีกันด้วยเนาะ
เออเขามีชื่อเป็นแบบภาษาเกาหลีกันอ่ะ แล้วเราก็แบบแต่งตัวมาแบบเต็มมากเลยอ่ะพี่เอก พี่เอกเป็นใครอ่ะ
พี่เอกเป็นอันนี้เป็นทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆดิ อ๋อเป็นทันเหรอ
เออ
พี่เอก
ทันชิโร่เอ้ยหมาโผล่มาตรงหน้าพอดี
เป็นทันเหรอแล้วพี่เอกทายดิพี่ฝนเป็นใคร
<laughs> ใช่ พี่ฝนน่าจะเป็นคานาโอะคานาเอะ คานาโอะอะเนาะคานาโอะพี่เอกว่าน่าจะคานาโอะนะ
คานาโอะเหรอใช่ไหม
ใช่
ใช่ชุดเป็นคานาโอะนะพี่เอกดูสภาพพี่ฝนก่อนชุดเป็นคานาโอะนะแต่ว่าทรงผมมาสังเกตดีสังเกตดีๆเนี่ยพี่ฝนเป็นน้องพี่อะชื่อว่าอะไรนะเนซึโกะใช่ไหม
อืม เหรอ
แล้วก็มีปีกผีเสื้อที่เป็นกิฟติดผมอะเป็นของชิโนบุอะซึ่งพี่ฝนอะแต่งเป็นสามคนรวมกันเลย
มันมัดรวมเป็นข้าวต้มแหนมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เออตรงนี้เขาคงงงอะเนาะ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่ฝนเลือกไม่ถูกอ่ะพี่เอกพี่ฝนอยากได้ทั้งหมดทั้งสามคนเลยอ่ะแต่ตังค์ไม่ค่อยมีก็เลยซื้อหมดอย่างละชิ้นอ่ะ
อ๋อ
เอาล่ะเดี๋ยวพวกเราไปดูกันข้างในดีกว่าพี่เอกเรามาหมุนตรงนี้นานแล้ว
แล้วไปไหนกันแล้วนี่
นี่นี่นี่มาห้องนี้เรา
ห้องไหนอะทางขวาเหรอ
พี่เอกในห้องนี้มีอาหารโอ้โหหิวพอดีเลย
อ๋อเราสามารถหยิบมากินได้ด้วยเหรอ่
นี ใช่โอ้โหพี่ฝนเลือกโดนัทมาเฮ้ยกินได้อร่อยด้วย
เออโดนัทโดนัท เฮ้ยดีเนาะ
เออสุดยอดโอ้โหมีแซนด์วิช
เฮ้ยพี่เอกเจอมันฝรั่งเฟรนช์ฟรายดูดิ
มีแซนด์วิชในตู้โอ้เดี๋ยวขอกินก่อน
พี่เอกเจอเฟรนช์ฟรายด้วยชอบเลยเนี่ย
เป็นไฟเหรอเอออร่อยมากเลยพี่ฝนขอกินของหนักก่อน
ฟ้า
เดี๋ยวขอน้ำดื่มสักหน่อยหนึ่งดีกว่า
เออนี่นี่นี่
อันนี้คือน้ำอะไรอ่ะอ๋อน้ำองุ่นเหรอขอน้ำองุ่นก็แล้วกัน
อ่านชื่อไม่ออกอ่ะมันเป็นภาษาไอ้นี่อ่ะ
พี่ฝนดูรูปเอา
เป็นภาษาเกาหลีอ่ะ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมน้ำองุ่นเห็นป่ะเป็นรูปองุ่นไง กินแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นนี่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
งำงำงำ
ไม่ใช่เนาะ
งำงำงำ
น้ำข้าวอะไร
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> น้ำข้าวอะไรสักอย่าง
น้ำชางี้เปล่าพี่เอกน้ำชาเขียวอะไรประมาณนั้นเปล่าหรือว่าจะเป็นซุป
เฮ้ยเดี๋ยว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  พี่เอกเจอ พี่เอกเจอไอติมชาเขียว
ใช่ไหม ไอติมชาเขียวในนี้เหรอ เออ น่ากินน่ะ
เอาไปไหนซะแล้ว
เอาอะไรเนี่ยเฮ้ย เหมือนกับว่ามันจะเริ่มอะไรแล้วพี่เอกพี่ฝนอ่านไม่ออกกดยังกดดิ
นี่ ไหนอะ
เหมือนกับว่าเราจะต้องเข้าชั้นเรียนแล้วว่า
กดไปไหนอะ เหรอ
ใช่ใช่ใช่เห็นไหม
เฮ้ยมีให้เปลี่ยนชุดด้วยแต่พี่เอกจะไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราเสียตังค์ซื้อมาแล้ว
เราจะไม่เปลี่ยนเพราะเราซื้อมาแพง เราซื้อมาแพงพี่เอกอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเขาให้เราเข้าไปที่ไหนอะ เข้าไหนอะ
เข้าไป
อ๋อนี่ อ๋อเราสามารถเคลมได้หรอ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาให้เราเข้า <laughs> เออเข้าห้องไหนอะเข้าไปนอนพักว่ะ
ตกลงเข้าห้องไหนนี่ นี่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  นี่ E เอาเคมไม่ได้อะ
นี่อ๋อประตูนี้
ตกลงมันได้แค่ห้องใครห้องมันเปล่า
กดกดกดใช่น่าจะได้แค่ห้องใครห้องมันอะ
อ๋อต้องกดค้างได้แล้ว
ใช่กดค้างเบรกได้แล้วใช่ไหม ปึ๊บพี่ฝนก็ได้แล้วเหมือนกัน
อ้าว มันเงียบอ่ะ
เอาล่ะพี่ฝนเข้ามาแล้วอ๋ออันนี้เป็นห้องนอนพี่เอก
เอาแล้วทำไมเข้าไม่ได้แล้วอ่ะโอ้ย
ห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายมานี่เร็ว
พี่เอกก็เคมทุกห้องแล้วอ่ะ
ห้องนี้ เข้าไปเลย
เข้าได้เหรอเข้าไม่ได้อ่ะ
เข้าได้ เข้าไม่ได้หรอเฮ้ยมันมีเตียงนอน4
ใช่แล้ว
เตียงนะพี่เอกเนี่ยเห็นไหม
มี4เตียงเพื่อนเคมไปแล้วเปล่า
เนี่ยโอเคเฮ้ยนอนได้ด้วย
อ๋อพี่เอกเคมฝั่งนี้อยู่ดิ
เออนอนได้ด้วยกัน
มาถึงนอนเฉยเลย
โอ้โหห้องนอนดีอะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> พี่ฝนเป็นเตียง2 ชั้น
อ๋อ
เออ
เอ้าทำไมพี่เอกหายไปไหนแล้วทำไมกลายเป็นเตียง2ชั้น เฮ้ย
เป็นเตียง2 ชั้น
เตียงหาย
เตียงหายเหรอ
เตียงหายเฉย
เอาเตียงไปไหนแล้วอะ
ใครมาปล้นเตียงพี่เอกไป
<laughs>
เอ้าแล้วทำไมพี่เอกมาอยู่กลางหญ้าล่ะ
เอาทำไมไปอยู่กลางหญ้าล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
อะไรเนี่ยฝันไปเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกกลับมาห้องเดิมแล้ว
ฝันไปหรือเปล่าอยู่ห้องไหนกันเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ยพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยพี่เอกอยู่ใต้แอร์เหรอ
อยู่ห้องไหนกันเนี่ย
ไม่รู้พี่เอกอยู่ในหญ้าอีกแล้ว
ทำไมไปอยู่ในนั้นอ่ะ
ทำไมพี่เอกไปทุกห้องเลยเอ้าพ
มันฝันเหรี่อ
ฝนแล้วพี่เอกจะเดินยังไงอะ พี่เอกเดินไม่ได้อะ
<laughs> แล้วเราต้องไปที่ไหนต่อตอนนี้ดูเหมือนว่าอากาศข้างนอกฝนจะตกนะ
เออฝนตกแต่พี่เอกเดินไม่ได้ดิ
เปียกออกมาได้แล้วเร็วเราไปดูข้างนอกกันต่อดีกว่าพี่ฝนลง
จะให้พี่เอกออกไปทั้งท่าอย่างเงี้ยเหรอ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยในห้องนี้แน่เลยอะเขียวๆเนี่ย
พี่ เอกเดินไม่ได้อะ
ห้องนี้เขียวๆมากเลยอะ
ทำไงอะ
ห้องนี้เขียวจัดเลยอะ
พี่ฝนอยู่ไหน
อยู่ข้างนอกแล้ว เร็วลงมาอยู่ไหนเนี่ยแล้ว
ใจคอจะให้พี่เอกไปอย่างนี้จริงเหรอ ทำไงอะ ยืนยังไง
<laughs> อะไรอะ
เอาพิมพ์ผิดอีก ยืนยังไงครับ
ไปดีกว่า เราไปข้างนอกดีกว่า อีฝนตกอ่ะถ้าออกไปนี่ชุดเราจะเปียกหรือเปล่าอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ้าวฝนตก ทำไงอะแล้วพี่เอกจะไปท่านี้จริงเหรอ
เออก็ต้องมาท่านี้แหละ
โอ้โห
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
จะมาเล่นกลางฝนอะไร
เออเมื่อกี้พี่ฝนเห็นว่ามันมีสระว่ายน้ำอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะพี่เอก
มีชุดให้เปลี่ยนนี่พี่เอกต้องกระโดดเนี่ย
มาเร็วมานี่เรา อีกฝั่งหนึ่งมันจะมีชุดว่ายน้ำอ่ะตอนนี้ใกล้จะเช้าแล้วนะเฮ้ยตรงนี้มีใครอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวใครอ่ะเพื่อนเหรอไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันเขามายืนทำอะไรอ่ะ
เขามายืน ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเป็น VIP ด้วยเหรอเขาขออะไรเนี่ยกินน้ำเหรอ
เขาเป็น VIP เหรอ เขากินน้ำแล้วพี่เอกจะกินยังไงพี่เอกนอนอยู่
กินน้ำเหรอ เพื่อนกินน้ำอยู่ตรงนี้อ่ะพี่เอก
กินยังไงอ่ะ
เอะแล้วตรงนี้เขาพูดว่าอะไรอ๋อพี่เอกตรงนี้เป็นโรงอาหาร เนี่ยพอซื้อของมาแล้วใช่ไหมเราจะมานั่งทานอาหารกันตรงนี้เราสามารถวางแมสไว้บนโต๊ะได้กินร้อนช้อนกลางเอ๊ะ
พี่เอก
กินร้อนช้อนคนเดียว
พี่เอกจะพยายามเข้าใจนะแต่พี่เอกก็คงนั่งกินด้วยไม่ได้
แล้วทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้
เอออะไรของพี่เอกเนี่ย
ทำไงดีอะ
เดี๋ยวตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะมีเหมือนกับเป็นที่กดอะไรสักอย่างอ่ะเฮ้ยเป็นที่กดน้ำโอ้โห คนเกาหลีนี่ดีนะพี่เอกดูดิเขามีแบบที่กดน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยอ่ะ
แล้วพี่เอกกดอะไรไม่ได้สักอย่างอ่ะ
เออดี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 มากเลยบ้านเมืองเขาดีนะ
โอ้ดิพี่
เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้ามต่อ
เอกต้องกินเอาอย่างเงี้ย น้ำไหลออกมาเร็วน้ำ
เพื่อนบอกว่าให้กด reset ตัวละครอ่ะพี่เอก
อ๋อให้ reset ตัวละครเหรอ
ใช่อ๋อในนี้มีชุ
ฟืบพี่เอก reset ตัวละครแล้วอะ
ดกันแต่ว่าเราไม่เปลี่ยนนะแล้วก็ในนี้เป็นห้องเรียนพี่เอก
เฮ้ยกลับมาแล้ว
ในนี้เป็นห้องเรียน เป็นห้องเรียนอ่ะพี่ฝนคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นโรงเรียนประจำนะ
กลับมาแล้วครับ
เออน่าจะเป็นแบบโรงเรียนกินนอนอ่ะ
แล้วชั้นบนเราขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ชั้นบนเป็นที่พัก
ชั้นบนเป็นที่พัก
ชั้นล่างก็จะเป็นเหมือนกับนี่ไงเป็นชั้นเรียนเป็นคลาส
เออเฮ้ยโรงเรียนเขาก็ดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ ดีมากอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะอ๋อไม่ใช่ music room หรอ
อ้าวตอนนี้นักเรียน
อ๋อเป็นห้องดนตรี
ทุกคนน่ะกลับเข้ามาเรียนกันได้แล้ว
เอ้าครูเรียกแล้วเหรอ
ใช่พี่เอกเรียกแล้วพี่เอกเป็นหัวหน้าห้อง
ใครเนี่ยเอาพี่เอกเป็นครูเหรอ
พี่เอกเป็นหัวหน้าห้องคุณครูไปอยู่ไหนไม่รู้
เป็นครูเหรอเอาเป็นหัวหน้าห้องเหรอ โอเคเดี๋ยวพี่ฝนมานั่งละ
อ้าวมานั่งเรียนกันแล้ว
นั่งเรียบร้อยแล้วล่ะ เพื่อนๆมาแล้ว
เพื่อนยังงง
เพื่อนๆมาแล้วหัวหน้าชั้นเรียกแล้ว
เพื่อนยังงงอยู่
แสดงว่าถ้าหัวหน้าชั้นเนี่ย มาเรียกเพื่อนๆแล้วอ่ะครูจะต้องมาแล้วล่ะ วิชาแรกเราจะเรียนอะไรอ่ะ
วิชาแรกใช่ไหมครับเริ่มจากภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลี ฮันจูบนเตียบาจูบา
<laughs> ภาษาเกาหลี
ฮันดูบุ๊บ ภาษาเกาหลีอ่ะ
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกจอร์จมาด้วยนี่นาทำไมจอร์จแกเงียบอย่างนั้นล่ะ เออเดี๋ยวนะทุกคนแต่งตัวเป็นอะไรอ่ะจอร์จจำไม่ได้เลยแต่เดี๋ยวก่อนนะเสียงคุ้นๆแล้วก็กลิ่นเต่าคุ้นๆนี่กลิ่นเต่าพี่ฝนใช่เปล่าเฮ้ยจอร์จ
<laughs>
ทำไมแกพูดกับฉันอย่างนั้น
ตอนนี้
ฉันแค่แต่งตัวมาเฉยๆ
ลูมลอยไปเขียนอะไรบนกระดานแล้วเดี๋ยวพี่เอกนั่งดูก่อน เอ้ยเขามีนี้ด้วยนะมีทีวีข้างบนด้วยเปิดไม่ได้
อ๋อมีทีวีเหรอเฮ้ยเขาบอกว่าให้เราไปที่ไหนอีกแล้วพี่ฝนคิดว่าน่าจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็กินอาหารเช้านะ
เออดีจังเลยเนาะ
เนี่ยใช่ไหม
อ๋อเราสามารถเปลี่ยนชุดได้เป็นชุดนักเรียนเนี่ยเหรอ
มาแล้ว
โหพี่เอกไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราแบบแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนมาอยู่แล้วเปล่า
เอออันนี้มันเป็นแบบชุดนักเรียนที่แบบไม่ใช่ยูนิฟอร์มไง
เออ
อืม
เขาให้เราเข้าห้องเรียนป่ะ ใช่ไหม
ไม่รู้ตอนนี้7 โมงแต่ว่าฝนตกอยู่นะ
ใช่7 โมงฝนตก
ตรงนี้ห้องอะไรอ่ะ
ห้องดนตรีพี่เอก
เฮ้ยห้องดนตรีอย่างเท่เลยอ่ะเอ้ย
ใช่ห้องดนตรี
แล้ว
มันมีอะไรอีกหรือเปล่าอ่ะ
แล้วพี่เอกกดอะไรได้เนี่ย กดตึงตึงตึง เราแบบ มีชีสสเปซด้วยแล้วจะเพสอะไรลงไปได้
ที่นี่มันเวิ้งว้างมากเลยนะพี่เอก
อ้าวพิมพ์ไม่ได้
ข้างนอกเป็นอะไรเนี่ยเป็นพื้นที่ย่างธรรมดาธรรมดาพี่เอก
นี่ ปั๊บ
มันไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่ได้
มันเป็นแค่โรงเรียนกินนอนธรรมดาเฉยๆเลยอะ
เหมือนกับให้เขามาทดลองดูใช่ไหมว่าโรงเรียน ของที่เกาหลีเนี่ย
ใช่ของเกาหลีอะเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นยังไง
เออเดี๋ยวพี่ฝนลองวนไปรอบๆโรงเรียนก่อนดีกว่าว่าเขาน่าจะมีสวนสาธารณะหรือว่าเป็นสนามเด็กเล่นให้เราเล่นบ้างนะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่ฝนวนอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย
พี่เอกเหมือนกับว่าเขาให้เรียนอย่างเดียวหรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันสิ้นสุดเลยอะจุดสิ้นสุดดูดิไม่มีอะไรเลยอะโอ้ยมีประตูหน้าโรงเรียนอยู่หน่อยนึง
อ้าว ออโต้ลอยลงไม่ได้
เนี่ยมีประตูหน้าโรงเรียนอยู่
โอเค อยู่ตรงไหนเนี่ย
หน้าโรงเรียนเลย
เอาพี่ฝนไปยันหน้าประตูเลยเหรอโอ้โหรอ
ใช่มาหน้าประตูเนี่ย
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งพี่เอกมาแล้ว
นี่ก็จะเป็นแบบโรงเรียนของคนเกาหลีเขาใช่ไหมของ
เย่ เอาออกไปได้แล้วเหรอ
ประเทศเกาหลีออกมาได้แค่นี้แหละมีเท่านี้
จบแล้วเหรอ โอ้
แต่แบบโรงเรียนเขาใหญ่ดีนะ เออโรงเรียนใหญ่กว้างแล้วก็
ใช่
มีสนามฟุตบอลใช่ไหมเหมือนกับโรงเรียนประเทศไทยนั่นแหละ
เออใหญ่ดีเนาะ
เหมือนโรงเรียนพี่ฝนนั่นแหละมีเหมือนกันหมดเลย
พี่ฝน ทำไมไม่มีชั้น3เรายังไม่ได้ไป
แต่ว่าที่มันแตกต่างกันก็คือโรงเรียนเราไม่ใช่โรงเรียนแบบประจำใช่ไหม
โรงเรียนเราไปกลับไง
ก็จะเป็นโรงเรียนแบบไปกลับใช่ปะล่ะ เอออันนี้เขาจะมีเป็นแบบห้องนอนเลยนะ มันมีชั้นสามด้วยเหรอพี่เอก
ใช่มี teleport ด้วย
มี teleport ไปไหนอะ
ไม่รู้พี่เอกก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็น map แบบเกาหลีอ่ะ
เฮ้ย ไปไหนอ๋อนี่ไงมัน teleport ไปได้เรื่อยๆมันเป็นห้องอาหารเป็นสนามฟุตบอลอันนี้คือเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเจออันนี้ไม่เคยมา
เอาพี่ฝนไปไหนแล้ว อะไรเนี่ย
อ้าวนี่ไงอยู่ข้างหลังพี่เอกเนี่ย
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้ไม่เคยมาคือล็อบบี้เปล่า
คือที่ไหนอ่ะ
คือน่าจะเป็นล็อบบี้เปล่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ teleport มาล็อบบี้ อันนี้เป็นห้องเรียนศิลปะโอ
อ๋อ เฮ้ยน่ารัก
้ เฮ้ยเขามีของให้อย่างนี้เลยเหรอ
เอ อ เออสุดยอดเลย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
เออมันเป็นอย่างนี้
เออว่าแต่ว่า
เออดีนะ
นี่เราก็แบบเห็นแล้วอยากไปเรียนที่เกาหลีเลยนะ
ดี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  ใช่อยากไปเรียนที่เกาหลีบ้าง
นะบรรยากาศดีเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีห้องนี้อีกโอ้อันนี้เป็นห้องพยาบาล
โอ้นี่ถ้าเราป่วยเราขึ้นมานอนได้เลยอ่ะ
โอ้โห มีเตียงสีชมพูด้วย ดูดิพี่เอกเตียงสีชมพูโอ้พี่ฝนชอบ
เออ
ชอบมาก
เรา เราจะมานอนห้องพยาบาลเหรอ
<laughs> ไม่เคยมานอนเหรอพี่ฝนน่ะชอบบอกคุณครูว่าคุณครูขาหนูปวดหัวครูเขาก็เลยบอกว่างั้นไปนอนที่ห้องพยาบาลก็แล้วกันนะ
อืม ของพี่เอกก็บอกเหมือนกันบอกว่าครูครับผมปวดหัว ขอบอกเอาพาราไปกิน2 เม็ดแล้วขึ้นไปเรียน
<laughs> ทำไมมันช่างแตกต่างกันจริงๆ
ฮะเขาบอกดูแล้วไม่น่าจะเป็นไร
เออเดี๋ยวลอง teleport ไปที่อื่นดูบ้างอันนี้ไปแล้วอันสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นหน้าประตูโรงเรียน
เอ้า
เฮ้ยพี่เอกลองมาอันสุดท้ายแล้ว
อันสุดท้ายเหรอ
ใช่อันสุดท้ายเลยสุดท้ายเลยเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหนเนี่ย
อันสุดท้ายเลย
อันสุดท้ายแล้วไง
เลื่อนลงมาด้านล่างสุดล่าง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 เลยล่างล่าง
ป๊าบ
ปึ๊บมาแล้วเห็นไหมนี่มันเป็นประตูขึ้นไปไหนอ่ะน่าจะเป็นห้องนอน ดูดิอุ้ยมีที่อาบน้ำ
นี่ห้องอาบน้ำเหรอ
เนี่ยดูดิ โอ้โห
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วแหละมันเป็นแบบเหมือนห้องนั่งพักอะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่ไหม เออห้องแบบห้องนั่งเล่นด้วยกันป่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
โอ
โหมีอย่างนี้เลยเหร้อ
สุดยอด
โหสุดยอด
โอ
นี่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 
้ อ้าวพี่ฝน
เฮ้ยมีใครชงกาแฟ อะไรเหรอ
<laughs> ทำไมพี่เอกมานอนแอ่นอยู่เนี่ย
อ๋อมันเป็นที่พักไง
แล้วทำไมต้องแอ่นท่านี้ด้วย
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อดูโอ้โห
อ๋อ เออ
อย่างเท
อย่างดีเออ่อันนี้ก็นอนเหมือนกันนอนเหมือนกัน
เออดูดิโอ
เอ ออย่างที่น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 ี่เห็นไหม
้ นี่ต้องนั่งสมาธิ
เออ โอ้โหน่ารักอ่ะ
สุดยอดไปเลย
เดี๋ยวตรงนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีโต๊ะคอมด้วยอ่ะ
เฮ้ยเรายังไม่ไป พี่เอกเราไปดูชั้นบนดีกว่ามาเร็ว
โหเท่เลยอ่ะมีโต๊ะคอมด้วยอ่ะ
เราไปดูชั้นบน
ชั้นบนคือชั้นไหนอ่ะ
นี่เฮ้ยนี่ไงห้องน้ำ
โอ
พี่ฝนแอบไปดูห้องน้ำดีกว่า
้ ห้องน้ำชายห้องน้ำ
เหมือนไปดูห้องน้ำผู้หญิง
เกาหลีเป็นไงขอดูหน่อยดิ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เฮ้ยเขามีป้ายปิดไว้ด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยนี่เขามีแบบเหมือนกับที่ให้เราเข้าไปอาบน้ำเป็นแบบ
เฮ้ย เฮ้ยอาบได้ด้วยเหรอ
ผ้าเช็ดตัวเอออาบน้ำได้กัน
โอ้โห โอ้
ว้าว
น้ำตกใส่หัวออกก่อนเย็น
ว้า
อ้าวแล้วห้องน้ำแบบที่เป็นโถฉี่มันอยู่ตรงไหนอะไม่มีอะ
ว ว้า ว
เฮ้ยของพี่ฝนเป็นไงบ้างอะ
โอ้ดีมาก เป็นที่อาบน้ำเป็นห้องอาบน้ำ
เฮ้ยทำไมมี 2-3 ชั้นเลยอะเหมือนกันเลย
เฮ้ยเข้ามาได้ไงเนี่ย
อ้าวเข้ามาดูไงอยากรู้อะอยากรู้อะ
เออเหมือนกันไหม
คล้ายๆกันแต่ของพี่เอกมีนิดเดียวเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ของพี่ฝนเป็นที่อาบน้ำอันนี้เป็นลิฟต์ป่ะ
ลิฟต์เหรอ
เออน่าจะเป็นลิฟต์
เฮ้ยเราขึ้นไปชั้น4กันดีกว่า
ชั้นสี่เหรอเออชั้นสี่
โอ้โหดาดฟ้า
โอ้โหด่านฟ้าเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยอย่าเพื่อนอย่า
เอ้ยใครอะ เพื่อนใจเย็น
อย่าเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เพื่อนใจเย็นโอ้เพื่อนไปยืนตรงระเบียงอ่ะดูดิ
ป่วนอย่าทำไรป่วน
อย่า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 ลงมาลงมาโอ้โห
ป่วน โอ้
โอ้
นี่มัน
อะไร
free running ชัดๆแหม
โอ้กระโดดเก่งอะไรปานั้น
เดี๋ยวพี่เอกลงไปชั้น3หน่อยชั้น3 ยังไม่ได้ไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไปชั้นสามนะ
ชั้น3ชั้น 3 ชั้น 3
เออเราไปดูชั้นสามต่อ นี่ไปดูห้องนอนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไหนประตูอะ
เอาไม่เอามันตันนะ
เฮ้ยประตูตันเหรอ
โถเอ้ยไปได้แค่ชั้น3กับชั้น2แค่นั้นเอง
ชั้นสองนี่ไง
ชั้น2ชั้น2
เอ้าพี่เอกเนี่ย
อ๋อนี่เคมแล้วนี่ไง
นี่ห้องพี่เอกนี่ไงเอ
ใช่โอ
อห้องพี่ฝนอยู่ริมนี้
้ นี่ไง
นี่นี่นี่พี่ฝนอยู่ริมนี้
มีระเบียงด้วยนี่เอ้ยมีระเบียงให้ดูด้วยโอ้โห
นี่เออมันมีระเบียงกัน เออมันดีตรงเนี้ยคือของเขาเป็นแบบมีที่นอนให้ใช่ไหมสำหรับคนที่เขาแบบไม่ได้ไปกลับอะไรประมาณนั้น
อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนห้องตรงนี้นี่เอง
เอาเปลี่ยนห้องได้ด้วยเหรอ
ใช่ตอนที่พี่เอกนอนอยู่พี่เอกถึงอยู่ตรงหญ้ามั่งอะไรมั่งอะเนาะ
อ๋อนี่ไงเออสามารถเปลี่ยนได้เออนี่ไง
อย่าเปลี่ยนบ่อยอ้าวพี่เอกบั๊กอีกแล้ว
เออเปลี่ยนได้กัน
ทำไงอ่ะพี่เอกติดอ่ะโอ้โห
เออดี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 เฮ้ยมีเตียงนอนชั้นเดียวด้วยนี่ไง
เออ
เออสบายสบาย
พี่
สบายอยู่
พี่เอกกลับมานอนเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ
สบายอยู่โอเคพี่เอกอยู่ไหนนะออกมาได้แล้วเรา
ออกมาแล้วอ่ะดูดิออกมาเหมือนเดิมอีกแล้ว
เออ ดูดิ น่าเกลียดมากเลย
ฮะใคร ใครช่วยดึงเราขึ้นไปทีได้ไหม
เอาเดี๋ยวเรา teleport ไปไหนดีไป
เออถ้า teleport ไปจะหายไหม
ที่สุดท้ายเอาไปที่แรกดีกว่าที่แรกมาละพี่ฝนกลับมาที่ล็อบบี้ที่เดิม
พี่เอกถึงจะ teleport มาก็ยังนอนอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
มา เฮ้ยข้างนอกฟ้าสว่างแล้วฝนไม่ตกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกพาไปดูข้างนอกฮึบ้
เย
ฮึบ
โอ้โหอากาศสดชื่นแจ่มใส สดชื่นแจ่มใสมากพี่เอก
อืม
มานั่งตรงนี้ด้วยอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่ไง
นี่ไงมันมีสวนหย่อมข้างหลังเอาไปหน้าประตูโรงเรียนเหรอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ย่อมไหนนี่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
โอเคเรา ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งในแมปเนี้ยเนาะพี่เอกว่าพี่เอกต้อง reset ตัวละครก่อนเดี๋ยวพี่เอกจะยืนไม่ได้
กำลังไปกำลังไปเราไม่ไปไหนเราไม่ไปไหนเราอยู่ในนี้แหละเอาออกไม่ได้ <laughs> อยู่ไหนเนี่ย หายไปอีกแล้วคนเรา
เฮ้ย พี่ฝนพี่เอกเจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หายไปไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ตัวอะไรเป็นเพื่อนเราอยู่ข้างบนตกใจหมดเลย
มานี่เรา มาปิดประตูเอ้ยปิดคลิปหน้าประตูโรงเรียนดีกว่า
เย้
มาประตูโรงเรียนที่เกาหลีนี่แบบใหญ่โอ่โถงมากเลยนะ
เท่เลยนะ
ดูเขาแบบภูมิฐานนะ
เออ
เอาล่ะวันนี้เราแต่งตัวคอสเพลย์มาจัดเต็มเลยนะเพื่อที่จะเข้ามาเรียนในโรงเรียนเกาหลีนะในวันนี้นะโรงเรียนชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของพี่ฝนแล้วก็
แล้วก็พี่เอกนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายจ้า